วุ้นเส้นผัดไข่กุ้งสดค่ะ ผัดยังไงให้เส้นไม่กระด้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำกุ้งสดมาสะดุ้งไฟก่อนค่ะ โรยเกลือไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดแค่ให้สุกประมาณ 80% ค่ะ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนเลยนะคะนำกระเทียมเจียวนะคะ เจียวให้หอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปผัดนะคะ ตอนที่ผัดวุ้นเส้นเนี่ยค่ะ เราปรุงรสได้เลยนะคะสำหรับพี่กรณ์เนี่ยใส่แค่น้ำมันหอยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะใส่เป็นผงปรุงรสลงไปด้วยก็ได้นะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วระหว่างนี้ค่ะ เราจะเติมน้ำลงไปเลยนะคะ เติมน้ำลงไปเยอะหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าประเดี๋ยวเนี่ยวุ้นเส้นสุกเต็มที่แล้วน้ำก็จะงวดลงค่ะ แล้วเราถึงจะใส่ไข่ แล้วก็ผัดไข่ให้สุกแบบนี้นะคะ พอผัดไข่สุกแล้วนะคะ เราก็จะนำมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ลงมาผัดก่อนนะคะ พอมะเขือเทศสุกค่ะ เราถึงจะใส่ผักต้นหอมที่เหลือลงไปนะคะ การที่เราใส่น้ำลงไปผัดแบบนี้นะคะ วุ้นเส้นจะสุกได้ที่นะคะ แล้วก็จะไม่แข็งกระด้างค่ะ เวลาที่ผัดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็นำกุ้งมาใส่ค่ะ แล้วก็ต้นหอม พี่กรณ์ใส่เท่านี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอยากจะใส่ผักอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ คนๆเข้ากันแล้วค่ะ แค่นี้ก็ตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ อย่าลืมเลือกยี่ห้อวุ้นเส้นดีๆนะคะ เวลาที่ผัดเสร็จแล้วค่ะ เส้นก็จะอร่อยค่ะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ